สโมสรเวียดนามกระชากตัว นักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ลุยลูกยางลีกร่วมทัพ ตู้เย็น ทีมดังในเวียดนามคว้าตัวนักวอลเลย์บอลหญิงไทยลุยลูกยางลีกรอบ2ร่วมงาน เหงียนทีบิกตะเวียน ที่แฟนลูกยางชาวไทยเรียกว่า ตู้เย็น วันที่ 16 ตุลาคม 2566 เว็บไซต์ tdo.org.vn สื่อเวียดนามรายงานว่า นิงบิงโดเวโก สโมสรวอลเลย์บอลหญิงในประเทศเวียดนามคว้าตัวดารินปิ่นสุวรรณนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยร่วมทัพลุยลูกยางลีกเวียดนามในเลข 2 การเตรียมทีม ไทยทานทัง เฮดโค้ชของนิงบิงโดเวโกเตรียมนำลูกทีมมาฝึกซ้อมที่ประเทศไทยวันที่ 16 ตุลาคม โดยใช้เวลาเก็บตัว 2 สัปดาห์นอกจากนั้นยังเตรียมร่วมทีมกับเหงียนทีบิกตะเวียน นักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเวียดนามที่แฟนลูกยางชาวไทยเรียกว่า ตู้เย็นกำลังมีกระแสเรียกร้องให้ตรวจสอบเพศอยู่ในเวลานี้ สำหรับดารินปิ่นสุวรรณอยู่ในชุดวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยชุดคว้าเหรียญทองซีเกม 2023 ประเทศกัมพูชาถือเป็นนักตบลูกยางสาวไทยคนที่ 3 ที่ไปเล่นลีกเวียดนามต่อจากใบเตยณัฐิมากุบแก้ว เกเลซิมโก้ไถบิง และอรอุมาสิทธิรักษ์ แทงกว่างนิง